จีนใช้เห็ดและการท่องเที่ยวขจัดความยากจน หลายปีนี้เกษตรกรในเขตภูเขาของมณฑลเหอเป่ยพัฒนาอุตสาหกรรมเห็ดเพื่อการบริโภค รวมถึงการเพาะปลูกและแปรรูป จำหน่าย รวมถึงการลงทุนพัฒนาการท่องเที่ยวในเขตชนบท ทำให้พื้นที่แห่งนี้หลุดพ้นจากความยากจนเป็นผลสำเร็จ ด้วยการสนับสนุนของรัฐบาลกลางและรัฐบาลท้องถิ่น เมื่อปี 2017 หมู่บ้านลั่วถัววานประสบความสำเร็จในการขจัดความยากจนจากเห็ด และในปี 2024 รายได้เฉลี่ยต่อหัวอยู่ที่ 26,000 หยวน มากกว่าปี 2012 ถึงกว่า 20 เท่า ขณะเดียวกันรัฐบาลท้องถิ่นยังร่วมมือกับหมู่บ้านในบริเวณนี้พัฒนาเศรษฐกิจ ปัจจุบันหมู่บ้านลั่วถัววานมีถนนสายใหม่ที่เชื่อมถึงเรือนกระจกเพาะเห็ดที่รัฐบาลหมู่บ้านเป่ยสุ่ยอี้ที่ห่างกันกว่า 70 กิโลเมตร จำนวน 18 หลัง โดยมีแรงงานของหมู่บ้านเก็บ คัดเลือกและแพ็คเห็ด สามารถขนส่งไปยังตลาดขายส่งและซูเปอร์มาร์เก็ตของปักกิ่ง รวมถึงเมืองใกล้เคียงได้ทันที